I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสแสดงความคิดเห็นถึงไมนู หลังจากที่เจ้าตัวได้รับคำชมอย่างล้นหลามนะครับ จากเกมที่ปีศาจแดง Manchester United เอาชนะปืนใหญ่อาร์เซนอลบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางกัปตันทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าค็อบบี้ไมนูจะมีอนาคตที่สดใสรออยู่ หลังจากสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในเกมอุ่นเครื่องเอาชนะอาร์เซนอลได้2-0 มิดฟิลด์วัย 18 ปีได้เป็นตัวจริงทุกเกมในปีซีซั่นปีนี้ เช่นเดียวกับแมตช์ล่าสุดนะครับที่เจอกับอาร์เซนอลเมื่อได้ประสานงานกับบรูโน่และเมสันเมาส์ก่อนทำแอสซิสต์ให้กับจอมทัพชาวโปรตุเกสยิงขึ้นนำบรูโน่ เฟอร์นันเดสชื่นชมในความสามารถของไมนู และมั่นใจว่ากองกลางรุ่นน้องน่าจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ผมพูดตามตรงค็อบบี้เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม เขาแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นที่ยอดเยี่ยมเช่นกันบรูโน่ เฟอร์นันเดสกล่าวกับ MUTV เขาพร้อมเสมอที่จะทำงานหนักเขามีความสามารถสูง และทุกคนสามารถเห็นได้ เขาครองบอลได้ดี เล่นเกมรับและเกมลุกได้ คุณคงเห็นแล้วที่เขาโจมตีพื้นที่คู่แข่งก่อนขึ้นนำก่อนนำไปสู่ประตูของผม เขายังอายุน้อย แต่เราเห็นอนาคตที่สดใสสำหรับเขา และหวังว่าเขาจะได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้น และเขาจะเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราค็อบบี้ไมนูเดบิวต์ให้กับทีมชุดใหญ่ในเกมคาราบาวคัพพบกับชาลตันเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ก่อนประเดิมเกมพรีเมียร์ลีกพบกับเลสเตอร์ซิตี้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมานะครับ ก็ถือว่าเป็น wonderkid ที่มีโอกาสตามรอยอย่างอเลฮันโด กานาโชนะครับขึ้นมาเฉิดฉายในทีมชุดใหญ่ได้ในฤดูกาลหน้าไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ผีลือแผนล่ามูอานี่ใหม่หากชวดฮอยลุน ฟุตบอลอินไซเดอร์ได้รายงานว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ล้มแผนนะครับที่จะคว้าตัวรองดัตโคโลมูอานี่หลังการเจรจาซื้อราสมุสฮอยลุนยังอยู่ในความไม่แน่นอน ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหากองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งจากรายงานล่าสุดนะครับทีมกำลังเดินหน้าเต็มที่เพื่อซื้อตัวราสมุสฮอยลุนจากสโมสรอาตาลันตาให้ได้แต่ก็เจอกับกำแพงค่าตัวที่สูงถึง 100 ล้านยูโร นอกจากนี้นะครับทางปารีสแซงต์แชร์แมงก็ถูกเชื่อมโยงว่าจะเข้ามาเป็นคู่แข่งหลังจากทีมกำลังมีปัญหากับคีริยันเอ็มบัปเป้ในเรื่องการต่อสัญญาจนตัดชื่อออกจากการทัวร์เอเชียแล้ว ล่าสุดนะครับฟุตบอลอินไซเดอร์ได้เปิดเผยว่าหากข้อตกลงกับราสมุสฮอยลุนไม่บรรลุผล ทางยูไนเต็ดจะหันไปทับทามมูอานี่ดาวยิงของไอทัสแฟรงก์เฟิร์ตแทน หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวกันมาแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่ของเยอรมันก็ให้ความสนใจในตัวของโคโลมูอานี่อยู่เช่นกัน หลังจากที่นักเตะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ด้วยการทำไปได้ถึง 23 ประตูกับ 17 แอสซิสต์จากการลงสนาม 46 เกมรวมทุกรายการในซีซั่นที่ผ่านมา ก็ถือว่าครบเครื่องนะครับสำหรับโคโลมูอานี่ทั้งยิงทั้งจ่ายครบเครื่องเลยทีเดียว ส่วนตัวแอดมินแอบเชียร์มากกว่าดีลของราสมุสฮอยลุนนะครับและค่าตัวของโคโลมูอานี่อยู่ประมาณ 50-60 ล้านปอนด์เท่านั้น ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ กัสเปเรนี่รับคงรั้งฮอยลุนยากหากข้อเสนอถูกใจ จานปีเอโลกัสเปเรนี่ผู้จัดการทีมของอาตาลันตาเชื่อว่าราสมุสฮอยลุนยังแฮปปี้กับทีม แต่ก็ยอมรับว่าข้อเสนอก้อนโตจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจทำให้พวกเขาปฏิเสธไม่ลง แมนยูไนเต็ดสนใจคว้าตัวหัวหอกวัย 20 ปี และสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย อย่างไรก็ตามนะครับปัญหาตอนนี้อยู่ที่ค่าตัว เนื่องจากทางอาตาลันตาประเมินค่าตัวกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กเอาไว้สูงถึง 100 ล้านยูโร ผมยังไม่ได้พูดคุยกับราสมุสฮอยลุนถึงอนาคตของเขาเลยกัสเปเรนี่กล่าวฮอยลุนกับแมนยูไนเต็ดเหรอ บางครั้งมันก็มีทางที่ต้องเลือก และเราทุกคนจำเป็นต้องพิจารณาถึงปัจจัยทางด้านการเงินด้วยราสมุสฮอยลุนแฮปปี้ดีกับที่นี่ แน่นอนว่าผมอยากรั้งเขาเอาไว้กับทีมต่อไป แต่บางครั้งทั้งสโมสรและนักเตะก็ต้องพิจารณาข้อเสนอที่มหาศาลแมนยูไนเต็ดอาจเจอคู่แข่งแย่งตัวราสมุสฮอยลุน โดยสื่อจากฝรั่งเศสนะครับรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์แมงหวังปาดหน้าเซ็นสัญญาดาวเตะทีมชาติเดนมาร์กเพื่อเป็นตัวแทนของคีริยันเอ็มบัปเป้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับฮอยลุนแพงไป เผยหากแมนยูไนเต็ดยืมตัวเฟลิกซ์ค่าใช้จ่ายสูงถึง 25 ล้านยูโร ล่าสุดนะครับมีรายงานเปิดเผยว่าหากทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการยืมตัวเจ้าเฟลิกซ์จากแอตเลติโกมาดริดก็อาจจะต้องเจอกับค่าใช้จ่ายรวมแล้วมากกว่า 25 ล้านยูโร ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่มีข่าวพัวพันกับเจ้าเฟลิกซ์มาตลอด 2 ฤดูกาลหลัง แต่การเซ็นสัญญาของเขาอาจจะทำให้ต้องมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงกว่าการยืมตัวผู้เล่นรายอื่นๆ ซึ่งในฤดูกาลที่แล้วนะครับทีมปีศาจแดงได้ยืมตัววอลแว็กฮอกมาจากเบอร์ลี่ โดยจอห์นเมอร์ทัสผู้อำนวยการฝ่ายฟุตบอลของแมนยูไนเต็ดก็ตกเป็นข่าวว่าสนใจเจ้าเฟลิกซ์เหมือนกัน และยังใกล้ชิดกับจอร์จเมนเดสเอเย่นของนักเตะ แต่หากอยากจะยืมตัวจริง ต้องหาทางบริหารค่าเหนื่อยอันน้อยนิดให้ลงตัวกับความต้องการของแอตเลติโกมาดริด โดยรายงานจากมาก้าได้ระบุว่าแค่การยืมตัวแข้งทีมชาติโปรตุเกสก็จะมีมูลค่าสูงกว่า 25 ล้านยูโรแล้ว โดยทางแอตเลติโกมาดริดต้องการเงินมาชดเชยค่าตัวส่วนที่ค้างอยู่ซึ่งต้องจ่าย 16 ล้านยูโรในปีนี้ พอรวมกับต้องแบกค่าเหนื่อยของนักเตะไว้ทั้งหมดแล้วทำให้การยืมตัวเจ้าเฟลิกซ์มาใช้งานนั้น ต้องแลกด้วยการมีค่าใช้จ่ายเพิ่มไปอีกมากกว่า 25 ล้านยูโร โดยรายงานก่อนหน้านี้บอกว่าทางเดียวที่ปีศาจแดงจะคว้าตัวเขามาได้ ก็คือการยืมพ่วงด้วยออปชั่นซื้อขาดแต่ด้วยตัวเลขเหล่านั้นแล้ว โอกาสที่จะเป็นไปได้ยิ่งน้อยลงไปอีก ปิดท้ายกันที่แฟนแมนยูรวมขับไล่ตระกูลเกลเซอร์เกมอุ่นเครื่องที่สหรัฐ แฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการรวมตัวร้องเพลงขับไล่ตระกูลเกลเซอร์เจ้าของสโมสร ในเกมอุ่นเครื่องที่เมทไลฟ์สเตเดียมสหรัฐอเมริกา ความเคลื่อนไหวเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องพรีซีซั่นระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับปืนใหญ่อาร์เซนอลที่เมทไลฟ์สเตเดียมรัฐนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อคืนวันเสาร์ที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับผลปรากฏว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ 2-0 โดยได้ประตูจากบรูโน่ เฟอร์นันเดสนาทีที่ 30 และเจดอนซานโชนาทีที่ 37 ทำให้ทีมปีศาจแดงเก็บชัยชนะเกมอุ่นเครื่อง 3 นัดติดต่อกันเดลิเมลสำนักข่าวจากประเทศอังกฤษได้รายงานว่าก่อนเกมอุ่นเครื่องจะเริ่มต้นขึ้น มีแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมตัวกันบริเวณด้านหน้าแมตไลฟ์สเตเดียมพร้อมปล่อยควันสีเขียวและสีเหลืองขึ้นในอากาศ และร้องเพลงขับไล่ตระกูลเกลเซอร์เจ้าของสโมสรชาวอเมริกัน โดยกลุ่มแฟนบอลกระโดดไปรอบๆ พร้อมตะโกนร้องประมาณว่าเราต้องการให้เกลเซอร์ออกไป พูดว่าเราต้องการให้เกลเซอร์ออกไป การเทคโอเวอร์สโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงยืดเยื้ออยู่นะครับ โดยมี 2 ตัวเต็งอย่างซิดยัสซิมบินฮามัดอันธานีกลุ่มทุนจากกาตาร์และเซอร์จิมเลดคลิปกลุ่มทุนจากอังกฤษเป็น 2 ตัวเลือกสุดท้ายนะครับ เหลือเพียงตระกูลเกลเซอร์ตอบตกลงเท่านั้น แต่จนถึงเวลานี้แล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนออกมาจากตระกูลเกลเซอร์เจ้าของทีมแต่อย่างใด ซึ่งทำให้มีความกังวลว่าเจ้าของปัจจุบันชาวอเมริกันจะไม่ขายทีมหรือไม่ เนื่องจากปัจจัยคือการที่ยังไม่ได้ราคา 6,000 ล้านปอนด์ตามที่ต้องการ และนี่คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ 23 กรกฎาคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก ราบสวัสดีครับ
Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty make it bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away like a heart.